สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนคะวันนี้ออนมีเรื่องราวมานำเสนออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเราก็ยังอยู่ที่ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรื่องราวนี้ออนก็จะมานำเสนอจาก มิสแกรนด์ มิสแกรนด์ สปปลาวเนาะที่เอื้อยปีใหม่นั่นเองเนาะเพิ่นได้ให้สัมภาษณ์ว่า มักอิหยังเนาะทุกคน มักอิหยังในการมาเก็บตัวอยู่ประเทศประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยก็บ่ได้ว่าเป็นอุปสรรคเพราะว่าสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ แล้วบ่หนำซ้ำนะทุกคนเนาะก็จะมีอีกสองคนเนาะทุกคนสองสาวงามเนาะเว้าภาษาไทยเก่งเนื่องจากว่าเป็นลูกครึ่งนั่นเองนะทุกคนบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเราไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า รู้สึกว่าดีใจเนาะแบบว่าภาคือเว้าภาษาไทยได้พร้อมอะ บอกเลยว่าสื่อสารกันฮาแน่นอนงานนี้จ้า
โดยมื้อนี้พวกเราสามคนเนาะต้องขอบใจขอบใจทุกๆคนเด้อที่ว่าคอมเมนต์กดคอมเมนต์ว่าเราพูดไทยชัดมาก
ถูกต้องค่ะ
เป็นไงบ้าง
ขอบคุณนะคะทุกคนที่คอมเมนต์มา คือแบบที่นิวซีแลนด์ก็พูดกับคุณแม่กับพูดกับคุณยายนะคะ so ดีใจมากที่เราได้มาเมืองไทยนะคะ
เป็นลูกครึ่งใช่ไหมลูกครึ่งอะไรนะเราอะ
ลูกครึ่งไทย ลูกครึ่งนิวซีแลนด์ไทยจากโคราชค่ะ
ไทยโคราชอ่ะมาอีกคนหนึ่ง
ลูกครึ่งไทยลูกครึ่งเดนมาร์กค่ะ พ่อแม่สอนดีมากอะค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเมื่อคืนสนุกไหม
โอ้หนุกมากหนุกมากหนูก็แบบลงไลฟ์ครั้งแรกที่แบบไม่เคยลงเลยแล้วก็มีคนมาดูเยอะมากแบบขอบคุณมากค่ะที่ทุกคนแบบอยากมาอยากมาตาม follow แล้วก็ support เราทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ถือว่าการตอบรับดีมากๆเลยนะคะสำหรับปีใหม่เองเนาะก็เป็นสาวลาวแต่ว่าก็อยู่บ้านใกล้อ่าบ้านใกล้ที่ไทยก็คือแบบสามารถพูดไทยได้แล้วก็หลายคนบอกว่าชอบชอบชอบพี่ปีใหม่พูดไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยจะพูดไทยบ้างลาวเน่อะไรแบบผสมกันเนาะเออกิมมี่เพิ่มกิมมี่นะคะแล้วก็ปีใหม่ขอขอบคุณนะคะทุกๆคนที่ติดตามคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทางไทยมากๆเลยค่ะที่ต้อนรับเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องที่พักเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆโดยเฉพาะทีมงานพี่ๆเนาะดูแลเราเป็นอย่างดีมากแล้วทีมที่ขาดไม่ได้ทีมงานพี่ๆนักข่าวนะคะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยคือแบบให้ให้การแบบต้อนรับเป็นอย่างดีมากแล้วก็ทำข่าวให้พวกเราเนาะอันนี้พวกเราสามคนต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ความสนิทสนมของเราสามคนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ย
อ่ะสนิทกันมากไหม
สนิทกันมากค่ะ โทรหาแบบทุกทีเลยนะ
โทรหาโทรหาเวลาแบบเอ๊ะลงไปหรือยัง
นั่งด้วยกันโทรหา
อ่าอะไรนะบางทีก็ช่วยกันแต่งตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่เพราะว่าห้อง
ก็
ห้องอยู่ใกล้กันเนาะเราไปที่โน่นก็
ใช
ฮัก่แพงกัน
ใช่โทรหาว่าอยู่ไหนแล้วตอนนี้
เลย โทรหาตลอดเป็นห่วงกัน take care กัน
อยู่ไหนอยู่แล้ว
ใช่
ยังไงบ้าง
ฮะ
ช่วยเหลือกันยังไงบ้าง
ช่วยเหลือก็อย่างเช่นเอ่อ พี่ใส่เสื้อไม่ได้เนาะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็แบบ
ใช่ใช่แล้วก็โทรมาก็ให้เราช่วยกันคือเราก็เป็นแบบพี่น้องกันอะไรแบบนี้เนาะใช่
เออ บางทีก็ ใช่เป็นห่วงกันบางทีน้องไม่สบายอย่างเงี้ยวันนั้น
ใช่
เราก็ช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเพราะว่าการเดินทางการทำกิจกรรมมันก็มีหลาย
ใช่แล้ ว
ๆ อย่างเนาะที่แบบว่าบางทีก็อาจจะไม่ทันเหนื่อยบ้างนั่นนี่บ้างอะไรอย่างงี้แต่เราก็คือไปด้วยกันช่วยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็รักกันค่ะ
รักกันมาก ๆ เลยค่ะ
อ่าแล้ว My Happiness ของแต่ละคนมีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวกัน
อะไรนะคะ
My
My Happiness
อ่ะ My happiness
หมายความว่า
ความสุขของเรา
ความสุขของเราที่ตอนนี้อยู่นะความสุขของหนูตอนนี้ก็คืออยู่ที่ไทย <laughs> รักเมืองไทยแล้วก็ตอนมาถึงเมืองไทยก็คือแบบสดชื่นมาก <laughs> ได้กินอาหารไทยอะไรแบบนี้ค่ะ
ความสุขโอเค ความสุขของปีใหม่นะคะ ก็คือเนี่ยแหละค่ะการที่ได้เก็บตัวกับทุกคนอยู่ในองค์กรพี่ใหม่รู้สึกว่า คืออยากเก็บทุกวินาทีเนี้ยค่ะ ให้แบบได้เยอะมากที่สุด ซึ่งเราไม่รู้เนาะว่าแบบเออปลายทางจะเป็นยังไงแต่คือตอนเนี้ยช่วงที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือแบบ happy มากมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ enjoy กับการที่ได้ลงมาประกวด Miss Grand International ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มากๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือความสุขที่สุดของหนู
โอ้เหมือนกัน
เหมือนกัน
same เหมือนกัน อยู่ที่ไทยเห็นเจอครอบครัวมี support จากครอบครัวพ่อแม่ของหนูค่ะเขายังอยู่ที่นี่อยู่ แล้วก็แล้วก็แบบมาเก็บตัวแบบเจอทุกคนเจอคนใหม่แบบ keep contact เวลาเราเสร็จแล้วที่นี่แล้วก็แบบก็แบบตื่นเต้นว่าเราแบบ come together ทุกคนว่าทุกคนจะทำอะไรอะไรแบบนี้บ้าง แล้วก็ถ้าเราจะแบบเป็นเพื่อนกันหลังจาก Miss Grand จบแล้วปีนี้อะค่ะ
อืม ใช่
อืม
เราจะเป็นเพื่อนกันต่อไป โอเค
ที่เราได้ร้องกันโชว์ร้องเป็นไงบ้าง
โอ
ให้คะแนน้ตัวเอง
กลัว อาย
อายเป็นคนขี้อาย
หนูก็แบบไม่ไม่ได้เพราะว่าหนูไม่ร้องเป็นอ่ะแค่เพราะว่าแบบมีคนดูเยอะมากแล้วก็เขิน
เออ เขิน สำหรับของหนูนะคะ ก็นี่เลย เอาความเป็นลาวมาโชว์เลยค่ะ คือนี่นี่คือความฝันสูงสุดของหนูเลยก็คือหนูอ่ะอยากให้ทุกคนในทั่วโลกเนี้ยคือรู้จักประเทศลาวให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อที่คือมันเป็นความฝันอันสูงสุดของหนูเนาะที่เราสามารถทำได้นะตอนตอนนี้ก็คือขึ้นไปร้องเพลงเมื่อกี้ก็เลือกเป็นเพลงลาวค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า มันน่ารักอ่ะ มันคืออยากให้ทุกคนรักกันสามัคคีกันช่วยเหลือกัน แล้วก็ประเทศเราจะได้แบบพัฒนาจะได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็สำหรับหนูก็สนุกค่ะ ไม่ก็กลัวนิดหน่อย แต่ว่าสนุกก็ขึ้นไปก็ร้องเพลง ร้องเพลงช้า แต่ว่าน่าจะร้องเพลงเร็วๆให้มันสนุก
นี่อ่ะความจริงเราเป็นยังไงเราแดนซิเออเราอะสายหมอลำ สายหมอลำสายหมอลำเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีให้ตามเด้อเดี๋ยวมีให้ตามแน่นอนเนาะเดี๋ยวพวกเราสามคนจะจัดเวลาทำคลิปกันนะคะ เดี๋ยวให้
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่พี เอฟ ซี หลังจากได้รับชมรับฟังคลิปจนจบแล้วเนาะสำหรับออนเนาะก็ปลื้มเนาะปลื้มเนาะก็จะมีลาวนิวซีแลนด์เดนมาร์กเนาะแต่ว่านิวซีแลนด์นี่ก็จะเป็นลูกครึ่งโคราชโคราชจ้าเนาะก็คือเป็นอยู่ที่ลูกครึ่งโคราชนั่นเองเนาะเพิ่นกะเออจะเว้าไทยได้แล้วมักอาหารไทยสุดๆมันเหมือนเพิ่นบอกว่าคล้ายๆอยู่บ้านตัวเองเลยเพราะว่าอาจจะแบบว่า แบบครอบครัวเฮ็ดให้กินหั้นนะอาหารไทยเนาะก็เลยรู้สึกว่ามาอยู่ในนี้แล้วรู้สึกแบบปลาบปลื้มมักเหมือนเป็นโตของตัวเองทุกคนบอกเลยว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสบ่ว่าจะเป็นสาวละอ่าสาวลาวเนาะสาวเดนมาร์กแล้วก็สาวนิวซีแลนด์เนาะนิวซีแลนด์เนาะทุกคนแล้วและแล้วก็บ่มีแค่ประเทศนี้ได้เนาะบางบางคนก็อาอาจจะเว้าภาษาไทยว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็สามารถอะพูดอะไรคะอิหยังประมาณคือภาษาไทยอะทุกคนแบบพยายามแบบพยายามเรียนรู้เนาะพยายามเรียนรู้พยายามเอามาใช้อยู่ประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยนี่ก็สามารถเว้าทั้งภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยถ้าคนใดเว้าภาษาไทยได้โอ้โฮยิ่งน่ารักไปสุดๆเลยทุกคนแล้วใช้ชุดไทยเนาะไปทำกิจกรรมต่างๆนานาโอ้โฮออนบอกเลยว่า ปีนี้สาวงามเนาะมิสมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนาะสองพันยี่สิบสี่นี่น่าติดตามสุดๆเนาะมาแฮงแซงทางโค้งหลังจากยกทีมมาเนาะยกทีมมาเก็บตัวอยู่ประเทศไทยเฮ็ดให้สาวงามแต่ละท่านมีความสวยงามหรูหราแล้วก็มีความสุขน่าชื่นตาบานที่สำคัญนะทุกคน อาหารไทย อาหารไทยแซ่บแฮงกินจนบ่หยุดบ่หย่อนเลยจ้า กินจนบ่หยุดบ่หย่อนเลยออนเห็นคลิปคลิปหนึ่งเดินเท่าทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าออนจะมานำเสนอเนาะคลิปนั้นอู้ออนเห็นแล้วก็ม่วนมากๆเลยเนาะทุกคน แล้วแบบเห็นแล้วก็อืมปลาบปลื้มเนาะปลาบปลื้มแบบแบบเขามักอาหารไทยจริงๆเนาะบ่ว่าจะเป็นมักม่วง หรือบางคนก็อาจจะมักส้มตำบางคนก็อาจจะมักหมูปิ้ง เพราะว่าอาหารไทยสามารถเลือกได้หลากหลายเนาะบ่ว่าบ่ว่าจะเป็นเป็นเมนูเมนูหยังเนาะก็แซ่บแล้วก็สามารถรับประทานได้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเลือกได้นั่นเองเนาะหลายๆคนออนบอกเลยว่าหลายๆคนสาวงามหลายๆคนมีแต่บอกว่าอาหารไทยอร่อยมากนั่นเองเนาะทุกคน โอเคเนาะจ้ะ คลิปนี้เนาะออนก็ต้องขอโตลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ออนก็ต้องขอขอบคุณ วี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาพ้อกันใน อี พี หน้าว่า สาวงามแต่ละท่านเนาะจะไปทำกิจกรรมอยู่ไสเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาพ้อกันจ้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย